โอเคครับ เรามาต่อกันที่ chapter สามกันเลย chapter นี้นะครับ แนะนำให้เล่นเป็น ไซยากาดีกว่าเพราะว่า ท่าไม้ตายของไซยากานั้นเป็นท่า dash ครับ เอาไว้หลบพวกศัตรูได้ง่ายในด่านนี้นะ จุดเด่นของไซยากาก็คือเรื่อง speed นะครับ การ recharge เลือดของตัวเอง แล้วก็ ค่อนข้างค่อนข้างจะตีเร็วเลยทีเดียว ลุยกันต่อนี่ครับแป๊บเดียว ให้แนะนำ แล้วก็ การใช้ท่าไม้ตายก็จะใช้น้อยกว่าคนอื่นนะครับ ใช้สักสิบรอบยังรอบนิดเดียวเอง โอเค ลุยต่อเลย ลุยต่อเลยไซยากาจัง ฮึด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 เอาต่อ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  นี่นี่นี่ โอ้ อย่า ต้องทำใจนะครับ ตอนเล่นเวลมันจะน้อยนิดนึง ซึ่งจะทำให้ตีมอนค่อนข้างยากนิดนึง ก็ก็ไม่เป็นไรลุยต่อ โอ้โห ขึ้นไปสูงไปไหมเนี่ย อยู่ตรงไหนผมจะรู้ไหมเนี่ย โอเค ลืมบอกว่าถ้ากด X charge ของตัวไซยากานะครับ จะเป็นท่าชาร์จแล้วแทง อาจจะสั้นนิดนึงแต่ว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ไป chapter ต่อไปเลย นี่ระวังนะครับ ไอ้พวกแบกทีวีเนี่ย ตอนนี้เดินผ่านเลยก็ได้ครับ เพราะมันจะมีจุดให้หยุดฆ่ามอนเพื่อเก็บเวล อืม ทำตัวให้ดีช่องคอมโบ โอ้เก็บพัก ปัญหาพวกนี้ไม่ได้อยู่ที่เลือดครับ อยู่ที่จำนวนแล้วก็มันชอบกะจังหวะตอนที่เราเผลอๆ อย่าเผลอตกลงไปสิครับ ไอ้หลุมข้างล่าง ต้องมองดีๆ อุ๊ย โอ้ กระตุกนิดนึงครับ ขอโทษด้วย อืมอืมเจ็บ โอ้ ตกหลุม มาครับ ตกหลุมก็จะเสียเลือดในการฟื้นพลังนิดนึงนะครับ ก็พยายามอย่าตกมาเลยดีกว่า โอเค ตรงนี้ <laughs> พยายามปักหลักสู้เลยครับ ปักหลักอยู่ใน field ของตัวเองตรงกลาง อย่าตกลงไปสินะครับ จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้เลย โอ้ย อุยเตือบ เฮ้ย อ่า อโรเคน ชึบ อ่า โอเคครับ ไปที่ชาต่อไปได้หรือยังวะ โอเค ไปที่ชาต่อไปเลย โอเคครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะระวังนิดนึงเพราะว่า มันจะมีทีวีนะครับ มันจะเป็นสายฟ้าแล้วเราจะโดนช็อตแล้วก็จะทำให้เราเสียเวลานิดนึง ถ้าเป็นตัวอื่นมานี่เสียเวลามาก โอ้โห สักครู่นะครับ โอเค ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้รุ่นพี่คอสกายมา แต่ไม่เป็นไร ลุยกันต่อ โอ้มาทีแหลกเลย แหลกเยอะด้วย โอ้ อื้อหือ แหลกไปไหมเนี่ย ทำไม frame rate ตกเนี่ย โอ้โห ขอโทษด้วยครับ อาการแหลก ทำไมมันแหลกจัง โอเค เกิดจะ อื้อหือ ทำไมมันแหลกเงี้ย สักครู่นะครับ โอ้โห แหลกอะ ทำไมมันแหลกจังครับ โอเค จะพยายามเล่นไม่ให้ตายนะครับ แต่ก็ต้องขออภัยสำหรับ part นี้ด้วย ถ้าช่วงหลังๆมันกระตุกค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ตัวนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ อื้อหือ แหลกไปไหมเนี่ย แหลกน่าเกลียดเลยนะเนี่ย แหลกจนมองเห็นทุกอย่างเป็นดิจิตอลไปหมดแล้วครับเนี่ย โอเค แดชหลบนะครับ ของใช่เกี่ยวกับการกด A หลบง่ายดี โอเค ฉากต่อไปได้ยังเนี่ย เหลือ เหลือตัวหนึ่ง โอเค ถ้ากด A แล้วก็กด X ก็จะกลายเป็นท่าแทงนะครับ เป็นท่าไม้ตายที่ ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว โอเค ถึงห้องบอสแล้วครับ เฮ้ย หมุนติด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  โอเค โอเคนะครับ พยายามฟัน ฟันมันครับ มันจะแยกร่างสี่ร่าง ให้ฟันแค่เฉพาะตัวที่มีตัวแม่มดอยู่นะครับ นี่ครับ อย่าไปโดนในเครื่องหมายตกใจทีนะครับ ถ้าโดนแล้วมันจะมีสายฟ้าออกมา พยายาม ฟันในพวกนี้ดีกว่าครับ อือหือ หมุนอีกแล้วครับ หมุนหมุนหมุน ตรงนี้ถ้าตกลงไปข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรจริงๆนะ ผมไม่ได้โกหก มันจะวน มันจะวนขึ้นไปข้างบนเหมือนเราตกเกม สมัยก่อนอะที่มันตกแล้วมันจะดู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  ผมตกให้ดูเลยก็ได้ มันจะขึ้นมาข้างบนอาอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องการตกอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตรงนี้ตรงเดียวนะ ตรงอื่นตกก็คือเจ็บนะครับ รีบฆ่ามันไปเรื่อยๆครับ อื้อหือ ไม่ต้องห่วงครับ ตัวเจมของเรายังค่อนข้างที่จะ บริสุทธิ์อยู่นะ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องว่ามันเราจะกลายเป็นแม่มดนะครับ โอเคหมุนกัน โอเคอยู่ข้างบน อืม โอเค เรียบร้อยครับ อื้อหือ ด้วยการแหลกทั้งหมดที่มีเลยนะครับเนี่ย โอเค กลับเป็นฉากนี้นะครับ อืม วีด โอเค กิฟซี่ตกแล้วครับ จบไปอีกหนึ่ง chapter ด้วยการ lag มาก ก็ต้องขออภัยสำหรับ part นี้ด้วยนะครับ ถ้าออกภาพแนว lag ๆนิดนึง โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง chapter โอเค ต่อไปจะมาอีก chapter นึงนะครับ ก็ขอจบ part ก่อนแล้วกัน